น้องเกลแจกความสดใส สวมชุดไทยน่ารัก เตรียมลอยกระทงที่โรงเรียน พี่ๆกดไลค์กันแบบรัวๆ วันเพ็ญเดือน สิบสอง น้ำนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง วันนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายน ตรงกับวันลอยกระทง หลายๆคนนั้นเตรียมพร้อม เกี่ยวก้อยคนรู้ใจเพื่อนสนิท เตรียมพร้อมกระทงสวยๆ ไปลอยอธิษฐานริมแม่น้ำ เช่นเดียวกันกับครอบครัวของนางเอกซุปตาชมพู่อารยาที่ทุกปีนั้นจะได้เห็นภาพของเด็กๆ สายฟ้าพายุและน้องเกลลอยกระทงกันอย่างสนุกสนาน ภาพล่าสุดในวันนี้น้องเกลดาราสาววัยสามขวบเข้าโรงเรียนแล้ว ภาพน่ารักสาวน้อยนั้นสวมชุดไทยไปลอยกระทงที่โรงเรียน ต้องบอกเลยค่ะว่าภาพเดียวที่พี่ๆนั้นเติมเกลแล้วสดชื่นสดใสกันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูที่สุดเลยค่ะน้องเกล กระทงน้องเกลก็สวยมากๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ